อันนี้ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยกำลังเก็บงาน ป๋าเป็นคนเก็บสีครับ ป๋าช่างสีมาจากไหนครับ
หนองแขม
หนองแขม ฮะ
หนองแขม
หนองแขมอ๋ออยู่สายสีนี่นะครับ ป๋าไปพักอยู่สายสี กำลังเก็บสี งานต่อเติมข้างบ้านครับ ทีมงานอะไรครับช่างโดม มีเบอร์ไหม
ขอสักหน่อย
<laughs> ขอที่เก่ง อันนี้ผมก็ปูเป็นเรียบร้อยครับ ปูพื้น กับช่างโดมแล้วก็เหล็กด้วยผมก็ทำครับ คือชายขวัญ กับทีมงานช่างโดมครับ ร่วมมือกัน งานเป็นที่เรียบร้อย เก็บขอบเก็บอะไร สวยไหมครับ เก็บมุม งานก็ โอเคครับ ผมคิดว่าก็โอเคก็เนียบอยู่ เจ้าของบ้านก็พอใจอยู่ครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อย เก็บมุมเก็บอะไร อันนี้ป๋าแกกำลัง บรรเลงสีอยู่ ทำความสะอาดทำความเรียบร้อยแล้วก็ ตบท้ายด้วยสีรองพื้น อันนี้แค่สีรองพื้นนะครับ ยังไม่ใช่สีจริงครับ ครับก็เดินยังเดินไม่ได้ป๋าแกทาไปแล้ว ดูระแนงครับระแนง แล้วก็ฝ้า ยังไงครับ ออกมาโอเคไหม ประมาณนี้แล้วครับต่อเติมสองข้างครับ อีกข้างหนึ่งเสร็จแล้วที่ถ่ายไป งวดที่แล้วก่อนหน้านี้ครับ นี่ก็บ้านอีกตัวหนึ่งด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ครับเขาก็ต่อเติมมาบ้านหลังใหม่ เดี๋ยวพาไปดู ช่วงที่ต่อเติม เสร็จไปแล้วอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็เป็นอาจารย์หรือช่างโดม ช่างโดมกำลังปูกระเบื้องครับ ดูครับปูผลงานช่างโดม โอ้กระเบื้องลายสวยเว้ย เจ้าของบ้านก็ชมแล้วโอเคสวยสวยครับบอก งานดี มีฝีมือ ช่างโดมฝากเบอร์อะไรไหม
เบอร์ 061
อ่า
337
โอ้
4783
ครับ
ติดต่อได้สนใจ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ ใครสนใจงานก็ติดต่อ งานต่อเติมช่วงนี้ก็มีงานค้างเยอะอยู่ครับ <laughs> ยัง 2-3 งานอยู่ครับค้างไว้ก็ให้งานคนอื่นไปหลายเจ้าอยู่ครับ พวกทีมงานด้วยกันนี่แหละครับ ช่างโดมทำไม่ทันครับ บางคนก็ต้องการช่างโดม รอช่างโดมรอได้ก็รอครับ อันนี้ดูผลงาน รอบที่อีกฝั่งหนึ่งครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกฝั่งหนึ่งตัวบ้านจะเป็นอีกประมาณนี้นะครับ ก็ฉาบโครงเหล็กยิงฝ้าข้างใน กระจก ติดกระจก ใสรอบ ประมาณนี้แหละครับ ข้างบ้านก็เก็บให้เรียบร้อยนี่ยิงระแนงฝั่งนี้ก็ยิงครับยิง เก็บขอบเก็บมุมเก็บสวย ขอบ ประตูบ้าน แล้วก็ข้างบ้านก็เก็บความสะอาดให้เรียบร้อยมากเลยครับ ประมาณนี้ ผมใส่ปรับพื้นที่ ดูกำแพงนี่ฉาบยากมั้งครับนี่ลองฉาบเอง ลูกพี่ช่วยครึ่งหนึ่งครับโอ้โหยากมากเลย ติดไปหมดเลยครับ ขนาดฉาบยากนะครับยังเรียบขนาดนี้ครับดูเอาครับดูผลงานดูจะเล็งให้ดูครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับจะเล็งให้ดู เนียบไม่เนียบไม่มีโผล่ ฉาบฝีมือดีครับยอมรับช่างโดม ฝีมือดีไม่มีแตกร้าวครับ สวย ไม่มีร้าว ไฟก็ติดตั้งพร้อมเรียบร้อยครับ พร้อมอยู่ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆประมาณนี้แหละครับ ก็ฝากติดตามฝากผลงานช่างโดมและทีมงานด้วยครับ ทีมงานช่างโดมพาลุยใช่ไหมพาตะลุยใช่ไหมพาเลย ช่างโดมพาตะลุยอันนี้เดี๋ยว ปูกระเบื้องเสร็จสักประมาณสักครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและชมและ FC ทุกคนครับ FC ชายขวัญทุกคน ฝากผลงานไว้นะครับติชมได้ครับ สิ่งไหนวาจาไหนไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัย นะครับ ฝากดูทีมงานของเราไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เราจะออกมาไปเรื่อยๆทำมีผลงานออกมาให้ดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็มีแต่งานเก็บแล้วก็งานปูกระเบื้องหน้าบ้าน แล้วก็ไปรับต่ออีก งาน พี่ชายเจ้าของบ้านพี่ชายและพี่สาวนี่แหละ ประมาณนี้แหละครับเอาเดี๋ยวจากนี้ก็พอแค่นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวไปทำงานช่วยลูกพี่ก่อน สวัสดีครับ